อันนี้เครื่องส่งพัสดุมานะครับ จากจังหวัดชุมพร iPhone 11 Pro นะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาอาการก็คือไม่มีสัญญาณนะครับ เครื่องทำหล่นมาแล้วเป็นอาการนี้นะครับ ไม่อ่านซิมนะครับ ถ้าอาการไม่อ่านซิมมันจะต้องโทรฉุกเฉินได้ครับ แต่ตัวนี้ก็คือไม่มีสัญญาณนะครับ อาการประจำตัวของรุ่นนี้นะครับ 11 11 Pro Max 11 Pro เป็นหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้ไขกันนะครับ ตัวนี้ต้องแยกเมนบอร์ดนะครับ
นี่ครับ ได้อุณหภูมิแล้วก็ยกได้เลย
โอเค เดี๋ยววางเลยครับ ก็ประกอบแล้วนะครับ จะเทสการใช้งานว่าเป็นจั่งใดนะครับ พอเปิดเครื่องมานะครับ 4G ขึ้นทันทีนะครับ เห็นไหมนี่ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ โทรได้
เนื่องจากเลขหมายของคุณอยู่ในช่วงระงับใช้บริการชั่วคราว
ตังค์หมด
กรุณาเปิด
นี่ใช้ได้ปกติก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อม iPhone 11 Pro นะครับ อาการยอดฮิตนะครับ ไม่มีสัญญาณนะครับ มันจะเป็นได้เยอะตั้งแต่ iPhone 11 iPhone 11 Pro iPhone 11 Pro Max นะครับ เป็นหมดนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจร้านซ่อมไอโฟนขอนแก่นนะครับ ลูกค้าส่งมาจากชุมพรนะครับ ขอบคุณนะ สวัสดีครับ